นาทีมา
ครับ
เพลงนี้มันมีความหมายดีมากเลยนะ
ใช่ครับอุ๊ย
การที่คุณมาเนี่ยคุณต้องการบอกคนพิเศษของคุณใช่ไหม
ครับผมก็อยากจะบอกถึง
ใครใครใครเขาคือใครเขาคือใครพวกเราเขาคือใคร The One ของเขาคือใคร The One ของเขาคือใครนะ
ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทุกคนที่มาในงานในวันนี้ครับผมแหม
อ๋อ แหมอ่ะถ้าตัดทุกคนตรงนี้เรารู้ว่าทุกคนเธอร้องให้ทุกคนอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น The One จริงๆคือใคร
ครับ ก็คือผู้หญิงคนนั้นฮะ
คน คือคนที่เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นครับผมก็
คนไหนผู้หญิงคนไหน
ถ้าเป็นหนึ่งเดียวคนนั้นก็
เออ
คิดถึงคุณแม่ครับ
อ๋อ ถ้าเราตัดคุณแม่ออกไป
เฮ้ย อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
อ่ะ อ๋อไม่เราเรารู้แล้วว่าคุณแม่เนี่ยเราคิดถึงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะนอกเหนือจากคุณแม่ The One ของนั้นคนนั้นคือใครที่เธอไปออกกำลังกายด้วยบ่อย
อันนี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง ครับผมก็ น้องสาวคนนั้นแหละนะ
อ๋อถ้าผันเป็นวรรณยุกต์ถ้าผันเป็นวรรณยุกต์คิมขิมคิมคิมขิมเธอเนี่ย เธอหัวเราะเป็นอย่างเดียวเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
นั่นแหละเออพวกเราถือว่าเข้าใจ
เออ
นะฮะถือว่ามาร้องเพลงนี้ให้กับคิมขิมคิมคิมขิมเนอะ
นะ และทุกคนในนี้
และทุกคนในนี้
อารมณ์รวมกัน
และคุณแม่ด้วยเออโอ้ยหลากหลาย
ครับผม
The One มากเลย <laughs> อ่ะต่อถ้าอยากพูดอะไรกับ The One คนนั้น
ครับ
อยากบอกอะไร
ก็อย่างที่บอกตอนนี้ตอนแรก
เร็วสื่อมวลชนเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะก็คงเป็นคิดถึงคุณแม่เนาะก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าคิดถึงทุกวันแล้วก็อยากมีเวลาว่างกลับไปหาคุณแม่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็พาคุณแม่ไปช้อปปิ้ง
ครับ ดีมากเอ
อ่า
อ
ครับ
จังหวัดอะไรนะลำปางใช่ไหม
ลำปางฮะ
อ๋อลำปางเห็นว่าสร้างสระว่ายน้ำด้วย
ครับผม
รับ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 แม่บ้านถูสระว่ายน้ำ
เห็นชอบออกกำลังกายก็ไปว่ายด้วยกันก็ได้
อ่า ฉันคือ The One ของเธอ <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะฮะเรามีการ์ดที่จะให้หมาก
ครับ
ลองได้เขียนไปหา The One คนนั้น
น่า
คุณอยากจะเขียนอะไรไปหาเขาคนนั้นเออเดี๋ยวเราขอการ์ดหน่อยฮะ
ได้
card นะฮะโถมี